เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเกิด Microstrategy เนี่ย มีการซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคา Bitcoin ผมว่าน่าจะไปไกลมากขึ้นเหมือนกัน ดังนั้นมีบริษัทระดับโลกอันหนึ่งชื่อ Capital International นะครับ ก็ได้ประกาศเข้าซื้อหุ้น Microstrategy มูลค่า หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านบาทนะครับ และอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่เราจะไปอัปเดตในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ เพื่อเราจะดูของราคา Bitcoin ในอนาคตเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าบริษัท Microstrategy ซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ราคา Bitcoin มีความต้องการในตลาด และคนต่างๆ ก็จะรู้จักกับ Bitcoin มากยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากบริษัทอันหนึ่งนะครับ เป็นบริษัทด้านการเงินระดับโลก Capital International นะครับ ได้เข้ามาเผยแพร่ว่าพวกเขาได้ซื้อหุ้นของ Micro Microstrategy นะครับ ที่เป็นหุ้นแปรสภาพด้วยเงินมากกว่าครึ่งล้านดอลลาร์ อันนี้อ้างอิงมาจากเอกสารของ Microstrategy นะครับ ที่ยื่นต่อ เซก นั่นเองนะครับ และสำหรับไตรมาสที่สองของปี สองห้าหกสี่ นั้นนะครับ ได้เปิดเผยว่า Capital International Investor ได้เข้าซื้อหุ้นจำนวน เก้าแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสอง หุ้น โดยหลังจากที่ยื่นเอกสารต่อ เซก นั้นนะครับ ราคาหุ้นของ Microstrategy นะครับ ได้เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับที่ หกร้อยยี่สิบแปดจุดสี่สี่ ดอลลาร์ในตอนนี้นะครับ โดยมูลค่าทาง Capital International ได้ซื้อไปอยู่นั้นประมาณ หกร้อย ล้านดอลลาร์ด้วยกัน นอกจากนี้รายงานต่อ เซก นะครับ ในไตรมาสที่หนึ่งของ Capital International แสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้ทางบริษัทไม่เคยเป็นเจ้าของหุ้นของ Microstrategy เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ทาง Microstrategy ได้เคยประกาศนะครับ ครั้งแรกในปีที่แล้วว่าจะซื้อ Bitcoin จำนวนราวๆประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ หรือมากกว่านั้น และได้ซื้อไปแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ ห้าพันแปดสิบห้า Bitcoin โดยมีมูลค่ารวมกันเนี่ยสูงกว่า สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์ แม้จะมีข่าวในการลงทุนครั้งใหญ่นะครับ ในบริษัทที่ถือครองเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีจำนวนมาก ราคาของ Bitcoin ก็ดูเหมือนจะไม่มีการขยับอะไร ตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์เท่านั้นเอง เมื่อเดือนที่แล้ว Microstrategy นะครับ ได้ประกาศตั้งใจว่าจะลงทุนผ่าน Secure Note นะครับ ในรอบของ Private Offering โดยตั้งเป้านะครับไว้ที่ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ และจะนำเงินมาได้มาซื้อ Bitcoin แต่ภายหลังเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เพิ่มตัวเลขเป็น ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ และซื้อ Bitcoin เพิ่มประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ แต่ราคาหุ้นก็ลดลงมากว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ วันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับบทเรียนตรงนี้นะครับ ทาง Microstrategy นะครับ เริ่มขายหุ้นแปรสภาพได้แล้วนะครับ แต่ว่า เนื่องจากตอน ตอนนี้ Bitcoin มันเป็นช่วงขา ขาลงนะครับของราคา ดังนั้น Microstrategy เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเสียเปรียบนะครับ คือไม่ว่าจะขายหุ้นเนี่ยนะ ถ้าราคา Bitcoin เนี่ยมันไม่ขึ้นไปรอบตามนั้นที่เขาสามารถทำกำไรได้ ก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยจะต้องจ่าย หุ้นแปรสภาพนะครับ หรือเงินปันผลเนี่ยให้กับ Capital International เนี่ยเป็นจำนวนที่ขาดทุนนั่นเอง ดังนั้นเราก็ต้องลุ้นกันนะครับว่า ถ้าราคา Bitcoin ขึ้น Microstrategy ตอนนี้ จะได้กำไรหรือเฮงหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องดูในอนาคตนะครับ แต่สัญญาณนะครับที่บ่งบอกว่าคนเนี่ยมั่นใจใน Microstrategy เนี่ยมากขึ้น ก็คือ Capital International นะครับ บริษัททางด้านการเงินระดับโลกอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่หมูหมากาไก่ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ก็เข้าไปซื้อ อ่าหุ้นแปรสภาพตัวนี้เลยเป็นหุ้นกู้นะครับของ Microstrategy ฉะนั้นมั่นใจได้ว่าถ้าอีกหน่อยคนเข้ามาซื้อ หุ้นของ Microstrategy เยอะๆเนี่ยราคา Bitcoin ก็จะถูกดันขึ้นไปเองอย่างในอนาคต และสิ่งนี้นะครับจะเป็นข่าวดีในรอบขาขึ้นของ Bitcoin เหมือนเช่นกันนะครับ เราก็นั่งไปนั่งลุ้นกันด้วยกันว่า ทาง บริษัทนะครับต่างๆเนี่ยจะเข้ามาลงทุนกับ Microstrategy มากน้อยขนาดไหน แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยกัน ก็ผมก็ฝากนะครับที่จะคอมเมนต์นะครับว่า คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง Microstrategy เริ่มขายหุ้นแปรสภาพของตัวเองได้แล้ว สามารถให้ความคิดเห็นมาได้ ความคิดเห็นต่างนะครับ ไม่ใช่เป็นว่าเป็นสิ่งที่ผิดเสมอไป แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสร้างสรรค์ในช่องของเรานั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตาม โดยเฉพาะกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีสี่ช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Youtube นะครับ Blockdit Facebook และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถที่จะ เข้ามาทักเรานะใน Facebook ได้ เพราะว่าทักใน Youtube บางทีผมไม่เห็น นะ แนะนำว่าให้เข้ามาใน Facebook และผมจะส่งลิงก์ไปให้ เพราะลิงก์เนี่ยมันมีการอัปเดตแบบ real time เลยนะครับ ทุกชั่วโมง ดังนั้นการที่จะส่งให้เนี่ยเราต้องอัปเดตจากลิงก์ก่อนนะครับ จากตัวไลน์ก่อนเพื่อจะส่งให้ท่าน และผมแนะนำว่าให้ทักมาที่ Facebook ถ้าทักใน YouTube แล้วผมไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมเตือนท่านแล้วนะว่า Facebook ดีที่สุดสำหรับวันนี้นะครับในกลุ่มในช่องของเรานะ ในกลุ่มเรื่อง Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้าไปพูดคุยนะครับ ในนั้นก็จะมีข่าวสารต่างๆนะครับ รวมถึงการเป็น Community ต่างๆ แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีสองช่องด้วยกันนะครับ ช่องแรกก็ชื่อ Cryptocurrency ช่องหนึ่งนะ ช่องสองก็ชื่อว่า Cryptocurrency ช่องสองนะครับ ช่องแรกเต็มแล้ว เนื่องจากมีสมาชิกหรือมี member ห้าร้อยคน และช่องสองนะครับ เราก็กำลังสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยให้ความเห็นรอความเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่าท่านจะ moon ไปด้วยกันกับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีด้วย Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ